ผม
ถ้าผู้เพิ่นได้งัวไปมือนี่เอาฝากให้เพิ่นแน่นี่จักตัวหนึ่ง
ครับผม ฝากตัวนี้ครับผมสีแดงเนาะโอ้
สีแดงนี่เออ
นี่
สีแดงแดงสดใสนี่
นี่นี่เนี่ยครับผมโอ้เดียวครับผม
อ่ะฝากให้เพิ่นครับผม
โอ้เดี๋ยวนี่นี่เด้อพี่น้องเด้อได้เลยนี่ได้เลยนี่
ครับ
แถมให้ฮอดเสือครับผม
อ่า
ถ้าได้งัวไปมือนี่ได้
ได้ ได้งัวพร้อมได้เสือพร้อม
ครับ เดี๋ยวนี้พอบัวได้อยู่ได้เสือตัวนี้ถ้ามีผู้เทินนี่ได้อีกดิ
ครับอ่าเป็นของพ่อบัว
เออ
โอ้ พ่อบัวเอาให้เพิ่นละถ้าเพิ่นได้อีกงัวอีกเพิ่นสิได้สองตัว
ได้สองตัวได้ครับผม
เออเออเออมาญาติเอาน้ำพ่อบัวเด้อพี่น้อง
ไม่ญาตินะพ่อบัวได้พี่น้องเด้อ
ครับผม
ไอ้ไม้แม่คน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่อง YouTube สบายใจฟาร์มครับผม พาพี่พ่อน้องมาเลาะอยู่ทางตลาดอ่า ตลาดเปิดไม้ครับ ตลาดบ้านธาตุ ตำบลธาตุ อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับผม เพิ่นเปิดทุกวันพฤหัสครับเป็นตลาดไม้อ่ะพี่น้อง ป๋าในห้อยป๋า อ่า คุณพ่อป๋าพี่ป๋าน้องทิมบ่ได้พี่น้อง เคยสู่มาน้ำกัน ตั้งแต่เริ่มต้น สิป๋ากันทิมกะ บ่เป็นละพี่น้องเอ้ยก็เลยมาสู่ไปน้ำกันครับผม ลองเมืองอีกจักตั้งสิเป็นจังได เอาโอ้โคมใหญ่ๆที่แรกพี่น้อง ของไผเนาะครับเนาะโคมนี่หอยดีเนาะ หอยดี แม่ลูก แม่ลูกลูกตัวเมียเนาะเป็นลูกแรก
ตัวประมูลเองเลยครับมือนี่
ลูกแรกได้ยักเดือนนะครับนอนนี่ลูกสาวคนนี้
ตัวกระแจกเบอร์ตัวตัวที่การบ้านเนาะ
สี่เดือนเนาะ
เดดูเทคนิค
โอ้บังงัวสี่เดือนพี่น้องไหม
เขาว่าโทเขาก็จะได้ดูคะแนนมัน
สูงอ่า น่าจะเกือบเกือบร้อยยี่แล้วพี่น้อง
เขาโทเขาเขาเหตุการบ้าน
แม่ลูกลูกตัวแม่
เด้
แม่สูงเท่าไหร่ห้อย ร้อยห้าสิบเนาะ
เขาบ่อันนั้นเนาะเขาเขาว่ามัน
ลูกคักๆแน่ๆเด้อพี่น้องนี่ ดูดนมจะจะเลยนี่
ต้นทุนมันต่ำ
ทรงลูกหนาดีครับ
สำหรับราคาเกษตรกรเนาะ
แม่นี่ แม่เพิ่นเป็นจั่งใดท้องว่างหรือทับมาแล้ว แม่ท้องว่างเนาะ
ตำแหน่งสามคนดึงมันก็
โครงสร้างสูงใหญ่ครับแม่เพิ่น เอาพี่ให้น้องเบิ่งคักๆแข้งดำ เครื่องเครื่องอมครับพี่น้องเครื่องบดำ ทั้งแม่ทั้งลูก ลงลูกสีเม็ดข้าวเปลือกครับ แม่ยังบ่ทันได้ทับเนาะครับเนาะอ่าพี่น้องเอาไปก็ไปทับเอาครับพี่น้อง อ่ามักพอ อยากให้ติดง่ายๆกับผสมตัวอ่าอยาก ได้พอดังๆกับสมหลอดพี่น้องจัดได้ทุกไส้ทุกพอ โครงสร้างปานนี้พี่น้องสูงใหญ่ เปิดเท่าไรห้อย หกหมื่นแปดพันเนาะ แม่ลูกลูกตัวเมียเด้อพี่น้อง ลูกหนาอีหลีครับพี่น้องนี่ ทรงลูกหนา ใส่พ่อยังมาเหรอครับนี่ลูกสาวคนนี้ พอตู่เนาะ โอ้ขนาดพอตู่ยังซ้ำนี่พี่น้อง กันใส่พอหลอดนี่เบิ่งเอา ยาวหนาครับลูกสาวคนนี้อนาคตแม่พันธุ์แม่บอกครับ หกสิบแปด ต่อรองได้เนาะครับเนาะ อ่ะฝากเบอร์โทรไว้นะห้อย
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
เจ็ดแปดศูนย์สาม
เจ็ดแปดศูนย์สาม ห้อย
หอยดี
ดีเนาะอ่าทางบรรทัด
มันให้
เป็นผู้ดูแลตลาดพร้อม
มันก็เป็นเป็นวันข้างหน้าตัวเหี่ยวเห็นนี่นะ
มีรถส่ง
มีรถส่ง
อ่าไก่ไก่ก็คุยกันเบิ่งเนาะครับเนาะอ่าราคาหกสิบแปดต่อรองได้
มันเป็นวันข้างหน้า ห่วยปีนึงเด้อเรียกที่ว่าวันข้างหน้า
เอาขอบคุณครับผม
เออกะยา
ครับ ห้อยดีครับเป็นผู้
ปีนึงก็ครับเด้อกะยา
ดูแลบริหารจัดการตลาดนี่แหละพี่น้อง เพิ่นได้
ผู้เขากันต้องอ่าน
โคมแม่ลูกงามๆครับมาฝากพี่ฝากน้อง ทั้งนี้แม่นบ่ครับของเราบ่ ฮะ ทั้งนี้ก็แม่นเนาะ เอาทั้งนี้ก็แม่นเด้อพี่น้องผู้ใด เอ่อ งบประหยัดลงมาครับทั้งนี้พี่น้องแม่ลูกคือกัน แม่ลูกลูกตัวผู้เนาะ แม่ขาวทรงลูกแดง
ลูกแดง
ได้จัก มือจักเดือนแล้วครับนี่ตัวน้อยๆ
สิบมือครับ
สิบกว่ามือเนาะ
ประมาณสองอาทิตย์
โอ้กำลังเป็นตะแพงเด้อพี่น้องหนุ่มหน่อย
กำลังเล่งนมเลย
อืม <laughs> เห็นงัวหน่อยสะอ่อนครับแดงแดง ก็สิ ใส่พอสมโตมาเนาะ
ต้มตัว
หนุ่มหน่อย เป็นลูกที่ใดมันครับเนี่ย
ลูกแรกครับ
ลูกแรกลูกตัวผู้พี่น้อง แม่กะท้องว่างอยู่หรอกพี่น้องลูกน้อยๆเขาก็ได้สิบกว่ามือ สูงอยู่ เท่าใดเนาะห้อยเนาะแม่เพิ่นนี่
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ บวกเนาะครับเนาะ ร้อยสามสิบห้าน่าจะใกล้เคียงครับพี่น้องแม่นี่แม่ขาวทรงลูกแดงเปิดเท่าไรห้อยชุดนี้
สามหมื่นห้าครับ
สามสิบห้าเนาะ เออต่อได้ป่ะครับนี่
ต่อได้ต่อได้
ยังต่อได้อีกอยู่เนาะครับผมเอาแม่ลูกลูกตัวผู้แดงๆสามสิบห้าครับพี่น้อง พ่อเลี้ยงครับพ่อเลี้ยงราคาซ้ำนี่
เอาของฝากฝากกัน
ยังต่อได้อีกอยู่
หัวหน้าเพิ่นกัน
เอาพ่อบัวครับผมครับผมเอา
ครับ มันแต่หมู่บ้านนี่แหละครับ
ครับผมทั้งตลาด
นั่นกุลคำ
เอ่อกุลคำเนาะ
ครับ
ไปส่งพี่น้องข้างในล่ะ
พูดน่ะทั้งอำเภอพะนาพุ่นล่ะครับ
พันนาอัน พันนาพังโคนผมเนาะ
ครับอำเภอพะนา
ครับผมอำเภอพันนานิคม
ตำบลกุดซุ่มมาสมอ
ครับผม อ่าพ่อบัวเพิ่นหมันอยู่ทั้งอันตลาดกุลคำครับ เพิ่น เติมอ่าเอ็มเติมกาแฟให้สบายใจฟาร์มครับเอา โชคหมันเด้อพ่อเด้อขอบคุณหลายๆครับผม
ครับครับ
เอามาทั้งแม่ลูกต่อครับผม แม่ลูกลูกตัวผู้แดงๆสามสิบห้าต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ครับผมเอา เบอร์โทรอีกจักบาทนะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
เจ็ดแปดศูนย์สาม
เจ็ดแปดศูนย์สามหอยดีเนาะ
ครับผม
ทางอ่า บรรทัด
มันถาด
ผู้ดูแลตลาดนี่แหละ อ่าได้ยินว่าทางตลาดเขาเปิดอันให้พี่น้องนายห้อยเขาลงหุ้นน้ำบ่
ครับ
อ่ากาเชิญชวนนะนายห้อย
เชิญชวนครับนายห้อย สุผู้ทุกคนที่อยากมีส่วนร่วมเนาะครับเนาะ
ครับ
ตลาดของเรา สถานที่ ครบเพียบพร้อม
ครับ
ไฟน้ำไฟครบ
ครับ เปิดให้เป็นเจ้าของร่วมกันเนาะ
เปิดให้ ครับ เป็นเจ้าของร่วมกันครับ
ครับผมอ่า
สถานที่มันดีสมควร
สถานที่ดีครับ
ครับผม
เหมาะสมขายก็มาประมูลขาย
อ่า
ครับ
บอกเว้พี่
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะครับ ฝากพี่ฝากน้องนายห้อยด้วยครับเด้ออยากเป็นเจ้าของตลาดน้ำกันอ่า ตลาดสถานที่กว้างขวางน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกครับ พื้นที่น่าจะประมาณเกือบเกือบสิบไร่ครับอยู่นี่อ่ะ
สิบไร่ครับ
อ่าอนาคต สดใสครับพี่น้องถ้า ร่วมแรงร่วมใจกัน อ่ะก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม เป็นแม่ลูกบ่ครับนี่
ก่อน แม่ลูกครับ แม่ลูก
เอาผู้ใดมักงัวไทยราคาประหยัดบัดนี่พี่น้อง
เอิ้นสาวแปดห้าร้อยครับ แม่กับลูก
แม่ลูกเนาะ
ครับผม
แม่ลูกสาว
อาจจะมีลูกในท้องอีกก็บ่จัก
สาวแปดห้าร้อย
ครับ
ลูกตัวผู้ป่ะนี่
แม่นครับ บักซอยจุ
โอ้โห
<laughs> ซื้อ
ตั้งซื้อให้พร้อมบักซอยจุ
ครับ ครับผม
คักบ่บ่นี่
ซื้อมันมวนเนี่ย
เออ
บักซอยจุซื้อมัน
บักซอยจุนี่สูงอยู่ประมาณ
ครับซื้อสองอาจได้สาม
มาเป็นฟัก
สูงอยู่ประมาณเกือบเกือบเมตรมั้งครับนี่บักซอยจุนี่
ครับ ครับผม
มาเป็นหมกตูน
<laughs>
สันคือลือ
เออ
สันซื้อเลยครับ ราคาประหยัดเกษตรกร
กลมอุลูด
ครับผม เอินสาว
มาทั้งแม่นี่ก็สิสูงอยู่วางเมตรนี่แหละพี่น้อง
ครับ
อาจจะท้องเนาะครับเนาะ
ครับอาจจะครับ
อ่า อาจจะเด้อพี่น้องแต่ว่าก็บ่ทันได้ตรวจได้เช็คเนาะครับเนาะอ่า
แม่นครับแม่นครับแต่ว่าช่วงมาติดตัวกันจะอาจจะนะครับลูกกันใหญ่แล้ว
อ่าครับผม เอาแม่ลูกลูกตัวผู้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดสาวแปดห้าร้อยครับ
สาวแปดห้าร้อยเนาะเอาหัวไทยเลี้ยงง่ายๆครับพี่น้องสุดยอดทั้งกินหญ้า
ครับผม ครับผม
เปลี่ยนเบิดละล้อนี่ผูกไว้นี่ จักใบสามจังเอาเมื่อนี่
โอ้ย
ไปบ่เปลี่ยนอิ่ม
ครับ
หัวยังมืออยู่แต่เอามาตั้งแต่
ตั้งแต่ตั้งแต่ตีห้ายังพอได้เงยหัวจะคืออยู่
<laughs> เออ ครับ หญ้า
ราคาเกษตรกรครับ ประหยัดประหยัด
หญ้าเปียกหญ้าบ่เปียกทื่นอย่างเดียวครับรุ่นนี้อ่า
เอาไปตัดหญ้าคะน้า
ครับแม่ลูกลูกตัวผู้สาวแปดห้าร้อย
ครับ
ต่อรองได้เนาะ
ครับผมได้นิดหน่อยครับ
ครับผมได้จังหน่อยเนาะอ่าพอได้คุยกัน
ครับ ครับผม
เบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
สี่สองเจ็ด
สี่สองเจ็ด
สี่สี่เก้าห้า
สี่สี่เก้าห้า
ครับ
ห้อยอย่างเหรอ
พี่ครับ
ห้อยตี้ทั้งใดครับบ้านเฮา
นาบัวครับผม
นาบัวนี่วานอนบ่
ครับบ้านตำบลหนองแวงครับ
อ่า
วานอนเท่านี้แหละครับ
ตำบลหนองแวงแถวแถวกุลคำแถวนี้เนาะ
ครับ
ครับผม อ่ะเป็น ได้งัวไทยราคาประหยัดราคาเกษตรกรครับมาฝากพี่ฝากน้อง สาวแปดห้าร้อยยังต่อรองได้อีกอยู่พี่น้อง
ครับผม
อ่ะมีโลส่งบ่ห้อยของเขา
นี่ครับนี่ครับ
ไก่ๆก็คุยกันเบิ่งนะครับเนาะครับผม
ครับผมใกล้ๆก็ขึ้นอยู่ตามระยะทางนะครับส่งกันได้
ครับครับครับเอาขอบคุณหลายๆครับผมฝากพี่ฝากน้องครับผม
ครับผมขอบคุณครับ ป่าตุ ยี่สิบสาม ขายอยู่บ่งัวน่ะ
ขายขายขายเอาเลยเขากล้องให้แน่เขากล้องให้แน่
ขายแม่ขาย เอาเนี่ยโค้งสุดท้ายแล้วเนี่ย
ขายอยู่บ่งัวนี่
ขายขายขาย
วานสิบ่ขายวานสิเอามาโซ่ วานสิเอาไว้ทากินน่องไหม <laughs>
ขายขายขาย
แกมาขายคักๆนี่นี่มาตี
แกมาขายคักๆมาเด้อใครอยากได้น้องไปกินน้อง
แม่ท้องบ่ครับนี่
แม่ท้องครับ
ท้อง
ลงเบิ้ลละพุ่นน่ะ
จักเดือนละนี่
ไว้วันที่ยี่สิบสามสิงหานี่เด้
ว้ยใกล้แล้วตัวนี้
ครับ
อีกบ่กี่มื้อพี่น้องยี่สิบสามสิงหา
ครับ
ท้องใกล้คลอด กำหนดคลอดนี่ยี่สิบสามสิงหาใส่พ่อหยังล่ะครับมา
ครับ ไหวจังมาเด้อครับผม เอาสมตัวรถไป
อ่า ตีกันง่ายๆสมโตเนาะครับเนาะเออง่ายพี่น้อง
ไอ้นี่จอดอนี่เลยหัน
เบิ่งเบิ่งนมเบิ่ง หาวนมอันเต้านมเพิ่นมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เต้านมยานชัดเจนครับพี่น้อง เตรียมพร้อมรองรับการให้นมลูกครับนี่
พักอีเลือดเตรียม
ผักกีเลือดนี่ปลูกบ่ทันครับพี่น้อง หาลักเอาของอ่าทางบ้านอย่างเดียวครับรุ่นนี้ แม่ท้องที่ใดเนาะครับเนาะในท้องนี่ท้องสอง
ท้องที่สองครับ
สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบครับพี่น้องตัวนี้ แม่มันใกล้คลอดพี่น้องเอาให้เบิ่งนมขางนี่
เออขันยาให้มีอันนั้นขันมีแล้วเลย
เปิดเท่าไหร่แล้วครับแม่นี่
สี่สิบหกต่อได้ครับ
สี่หมื่นหกพันเนาะแม่ท้องใกล้คลอดสี่สิบหกต่อรองได้
ครับ
เปล่าเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ทันกินน้องแท้ๆผู้ใดซ่า เอาเบอร์โทรครับผม
อ่าไปดูดนมเขา
เบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
แปดเก้าสี่แปดครับ
แปดเก้าสี่แปดอ่าแม่ท้องใกล้คลอดสี่หมื่นหกพันต่อรองได้ห้อยต้อมเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
มีรถส่ง
ครับผมใกล้ๆว่ากันครับ
ครับผมอ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ อ่าหาซื้องัวนี่ง่ายอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าหากินน้องงัวนี่ หาน้องงัวมากินนี่ หายากแน่จักหน่อยอยู่ครับพี่น้อง เอาก็มารุ่นตัวผู้ตัวแม่เบิ้งอ่าของห้อยต้อมครับผม
วันที่ยี่สิบสามนี่
ยี่สิบสามสิงหากำหนดคลอดพี่น้อง เอาดวนดวนครับตัวนี้พี่น้อง มาทางที่เด็ดของงานครับมื้อนี้พี่น้อง พ่อบุญชูเจ้าเก่า
ครับสวัสดีคร
ครับผมั
บผม
ว่างได้พ่อมื้อนี้เขาจะเอาแบบไหน
เอาแบบประมูลครับผมแบบประมูล
ป่ามูล
ครับผม
แม่กล้วยด่างนี่เนาะ
ครับแม่ดัง อาทิตย์ที่แล้วเดี๋ยวครับผม
อ่าแม่ด่างกล้วยด่าง สไตล์กล้วยด่างหัวหลุนเด้อพี่น้องหัวโล้นธรรมชาติ
ล้วนธรรมศาสตร์ครับผม
สูงอยู่เท่าไหร่พ่อตัวนี้
โอ้ยร้อยห้าสิบแล้วครับผม
บ่ฮอดดอกพ่อผมว่า
เบ้าก็เบิ่งได้พอ
ประมาณประมาณร้อยสี่
ประมาณร้อยสี่สิบครับผมอ่ะ
เอาร้อยสี่เป็นว่าเอาก็ร้อยสี่ก็ร้อยสี่
ครับผมร้อยสี่สิบ
เออ
แข้งขาดีเนาะพ่อเนาะ
ครับแข้งขาดีประกันขาโถขาถอน
เป็นแม่สาว แม่สาว
ครับผมแม่สาว
เอาให้เบิ่งงัวคักๆเด้อพี่น้อง
อาจจะดวงดีมื้อนี้ก็ได้ มันฮอดรอบมันพอดี
ครับผม
ครับมันขึ้นมื้อนี้คือเอาไปแทงรอด
อืมพร้อมผสมแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับพอพร้อมผสมมันขึ้นแล้วงวดนึงครับผม
ขึ้นรอบแรก
นี่มือครบรอบมื้อนี้แล้วนี่
ไปแล้ว ครบแรกเอ่อครบรอบมื้อนี้เนาะ
เออ ครับผม อาจจะดวงดีคือนัดเมื่อกี้นี่ครับผม
ครับผม
นัดเมื่อกี้นี่สี่หนึ่งได้สองครับผม
เอออ่า
เออไทยบ้านโป่งเปื่อยได้ครับผมเมื่อกี้นัดที่เมื่อกี้นี่
อ่า ถ้ามันขึ้นมือนี้นี่ก็เอาเมื่อนี่ก็
เอาไปแทงเลยเพราะว่ามีพอคุ้มฝูงครับผม
แทงเลยเนาะ โอ้มีพอจุมคุ้มฝูงเจ้าของอยู่คือทับได้เลย
ครับผม เออทับได้เลย
อาจจะมันเนาะครับเนาะ
ครับผมอยากเห็นพอมันเดี๋ยวเอาไปหัดจานให้
อาจ ครับผมอาจจะได้แม่ทับให้พร้อมเรียบร้อยถ้ามันขึ้นมือนี้
ครับผม เออ
อ่า แม่สาว สูงร้อยสี่สิบ
ครับผม
สไตล์กล้วยดังหัวโล้นธรรมชาติ
หูความครับผมหูความ
หูเสียงเนาะ
กอดข้อขายได้เลยนี่
รูปคำ
ได้เบิดทุกส่วนครับผม
รูปได้บายได้เด็กน้อยก็เลี้ยงได้ครับรุ่นนี้อ่า
เออ เลี้ยงได้ครับผม
เอากติกาเขาจะเอาจังไดมื้อนี้
กติกาคือประมูลขายเลยครับผม
ประมูลขายเนาะ
ครับผมเพราะว่าเปิดใบเพดานมันอยู่สามสิบแปดครับผม
เพดานมันถ้าห้องราคา อ่าต่อรองกันปกติ
ราคาขายครับราคาขายครับผม
อ่าสี่สี่ห้องไว้อยู่ประมาณสามแปด
ครับผมสามแปด
อ่า ครับถ้าปกติเนาะ
ครับผมปกติครับผม
แต่ว่ามื้อนี้
ประมูลขายครับผม
ประมูลเนาะ
ครับผม
อ่า
ประมูลขึ้นอยู่ที่ยี่สิบขึ้นไป สาวกลัวสาวกลัวพี่น้องสาวเท่าไรพี่น้องสู้ได้ทำไดเหนียว
มันก็สิวางเศร้าเก้านี่บ่ฮะ
โอ้
นี่จังได
ฮะ
เอาขึ้นจังไงมาได้บ่พอ
เท่าสี่สันนักนึง
โอ้สาวซีมาสั่นทางนั้น โอ้หันทางนั้นสาวซีแล้ว
เท่าสี่พ่อบัว
เจ้าสาวเก้าเป็นบ่โอ้ยมันกันเซ็ตตัวนี้คนนี้ตัว
พ่อบัวเศร้าเก้า โอ้ยก็ไปหลายแต่ทั้งนี้เศร้าเก้า
ได้ได้นี่แทงไก่เลยนี่
อ่า
มาจังได้ห้อยนั่นมาจังได้บ่แทงน้ำเขาเด้บ่พอ
ก็สิวางเศร้าเก้านี่แล้วคันไปได้ก็ได้
อ่า
ครับอ่าราคาในห้อยเด้อพี่น้องอันนี้เพิ่นตั้งไว้เศร้าเก้า
ราคาในห้อยเป็นแทงแล้วครับผมเช้าเก้านี่ครับผม
อ่า
คันให้ไปเศร้าเก้าก็เอาไปเอาน้ำมือนี่แล้ว
เออ อ่าโอ
นั่น้ กันเศร้าเก้านี่เพิ่นสิจูงเมื่อเลยว่าซั่นว่าบ่ได้เอารถมาก็สิจูงเอาว่าซั่นว่า
โอ้ คือที่ใจพอผมจะไปส่งจะไป
เพิ่น เพิ่นเพิ่นบ่ไปส่งก็สิจูงเมียเพิ่นตัวมันบ่ไกลเนาะ
อ่านนะ เออคันได้เศร้าเก้านี่ไปแล้วจูงลัดโคกรถมาติ
เออไปเล่นบ่ครับผม
ครับจูงลัดโคกเลย
อ่า
ได้เป็นเพิ่นประมูลซาครับผมเอาไว้ต่อไปพุทธใช้บ้านต่อครับ
ใกล้ๆนี่ ครับ
ก็ขึ้นมาอีกแหน่จักพอขึ้นมาอีกจังแหน่
คนสู้ว่า
ก็
เออขึ้นมาอีกแหน่
ขึ้นขึ้นอยู่บ่พ่อขึ้นอยู่บ่พ่อบัว
หาพี่น้องอยากใส่นี่นะ
ก็สิขึ้นจักห้าร้อยนี่ตัวคันขึ้นก็
โอ้
อ่
ได้
ย
าขึ้นมาอีกห้าร้อย
อืมให้หมู่เพิ่นว่าไปที่
เอาจังซี่ไปพอเอาขึ้นสูงจังอีกจังน้อยหนึ่งเดี๋ยวไป
เพิ่นเพิ่นให้ขึ้นมาห้าร้อยเพิ่นให้ขึ้นมาเศร้าเก้าห้าร้อย
เออเออเก้าเก้าห้าร้อยแล้วปาด
มีผู้เดียวได้ใจให้อยู่นี่
โอ
เออเบิดต้ลาด
ผู้อื่นที่ให้คือผม้บ่นะ
โอ ยห้อยเลยก็บ่มาเนาะคือที่ให้หน่อยแต่เมื่อกี้นี่
เบิดตลาด
เออเบิดตลาด
เบิดตลาดมีผู้เดียว
เออ
กล้าให้อยู่นี่
ครับ
เศร้าเก้าห้าร้อยนี่
เพราะว่าพ่อบัวเคยเล่นงัวดังนั่นนะ
ครับ พ่อบัวอยู่ตลาดนี่เพิ่นให้เศร้าเก้าห้าร้อยวางหันเพิ่นตั้งตั้งไว้
เออ ตั้งไป
อ่าถ้าได้ราคานี่เพิ่นได้จูงรัดโคกเมื่อนี่
ครับผม
ใกล้ๆบ้านหินเหือบหินกองนี่พ่อบัว
ครับพี่น้องพี่น้องบ่ประมูลเจอคือพ่อบัวได้เด้อครับผม
อ่าถ้าพี่น้องบ่มาก็
อ่าผมที่จูงมาฝากเราเลยเดี๋ยวนี้
ครับ
<laughs> มื้อเช้าครับผมเอามาให้เราเลยครับพี่น้องประมูลต่อ
เอา
ได้สู่หลายปันได
ผมที่ผมที่สรุป
เออ
พ่อบัวตั้งราคาให้ผู้แรกเศร้าเก้าห้าร้อยตอนนี้
ครับผม
ถ้าพี่น้องอยากได้มักน้ำแม่นี่
ครับผม
กะโทรเข้ามาประมูลเกทับเข้ามา
อ่า เอทับกลับมาครับผม
ว่าท่านเถาะ เขาสิตั้งไว้เท่าใดงวดนี้ตั้งกัน ตั้ง
เพดานบ่ครับผม
เพดานเทื่อละเท่าใด
เทื่อละห้าร้อยครับผม
ครั้งละห้าร้อยเนาะ
ครับผม
อ่ามันจังบ่มาย้ำมายีคักเนี่ย
เออมันจะมาย้ำมายี่เล่นเทื่อละสามบาทบ่เอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับผม
ฝากพี่น้องทั้งไก่เด้อขาฮอดกลางคืนมื้อนี่ ฮอดมื้อเช้า
เอาเอา เอาจังซี่
เออ
ผู้ลังคนว่า เปิดใบอันปิดประมูลบ่ายสามมันเลี้ยวโพด
เออมันเร็วพอ
อ่าผู้ลังคนบ่ทันเลิกการเลิกงานบ่ทันได้เบิ่งบ่ได้ประมูลน้ำหมู่
เออ ครับผม
มือ
ก็เลย
มือเช้าสามโมง
มื้อเช้าจัก
สามโมง
สามโมงเช้าอ่ะเก้านาฬิกา
ครับผมสามโมงเช้าครับผม
อ่าเก้านาฬิกาเนาะอ่าเป็นมื้อเป็นเวลาตัดสิน
เออครับผม ตัดสิน
ครับผม
แต่บ่มีผู้โทรมาผมเอาเด้
ครับ
เออ
คันบ่มีผู้โทรมาคือพ่อบัวเป็นเจ้าของตอนนี้
ได้ พอบัวได้ครับผมพอบัวแทงมาแล้วนี่
เอ้าสาวเก้าห้าร้อยครับผม ผู้ใดสนใจมักแม่สาวทองแรกหัวโล้นสไตล์กล้วยด่าง โครงสร้างสูงใหญ่
ตำนี้เพิ่นก็คือเพิ่นทาแป้งแม่จักน้อยนี่ล่ะอันแนวอื่นบ่มีดอก
เครื่องดำ ครับผม
ครับแข้งขา เจียมดำ
เครื่องดำ
ครับ แข้งขาดีบางเสียงบางขางามหูเสียง
หูเชื่อง รูปได้ใบได้
ครับมันเตะให้ฟรี
อืม
บ่สมซื้อ
อืมนี่
ครับผม
คักบอ
ว่าแม่นี่หู
แข้งขาดีบ่มีถกมีถอนนะพ่อเนาะ
ครับบ่มีทุกบ่มีสอน
ประกันให้ ครับผม
ครับมันเตะนี่สิว่าสิให้ฟรีซะบ่พุ่นละ
ผมบ่เตะได้ยี่
ข้าใจ
ครับผม
พอได้กำนมหน่อยได้พอมุนอ่ะ
การนั้นละว่าว่า
เออมีนมหน่อยได้พร้อมครับผม
ว่ามันหูมันเสียง
บาย
เฮาเฮามีลูกมีหลานเออหลานน้อยอยากเล่นอยู่น้ำงัวน้ำควายว่าซั่นจับเชือกจับหยังจูงผูกจูงงาม
เออบายได้ทุกส่วนครับผม เออ ได้เลยครับผมอีนี่ได้
ครับ
กินยากินอยู่มันก็ได้เฮา
เลย
เออ
เสียใจมันได้น่ะนะ
ครับผม
เออ
บายนมบ่เสียเงินเนาะรุ่นนี้
บายรุ่นนี้บายนมมาเสียเงิน
จะเป็นบ่ายของผู้อื่นนะครับบ่ายเจ้าของเจ้าของ
<laughs>
จังว่าเสียเงิน
บายนมมาเสียเงิน
อ่า
รูปหน้ารูปตาก็ว่าเสียเงิน
ครับ
แต่ว่าไปรูปหน้าผู้สาวยาได้อีพอเอ้ย
<laughs> เอาเบอร์โทรพ่อบุญชู
ครับนี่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 เอา
ครับถ้าเอาไอ้เบอร์ใส่เบอร์โทรให้เพิ่นเนี่ย
เนี่ย โทรมาเลยครับสนใจครับผม
ครับผม ศูนย์หกห้าสามหนึ่งหกหกห้าศูนย์สาม ศูนย์หกห้าสามหนึ่งหกหกห้าศูนย์สาม พ่อบุญชูเนาะอ่าทางบ้านวังน้ำเย็นอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครครับ
ครับผม วังน้ำเย็น ครับผม
มักกา มา
โทรมา
โทรมา
ฝากพี่น้องปากใต้เด้ออยากดูหันอยากดูหัน
มักเก ครับผม
<laughs> พี่น้องปากใต้น่ะที่ที่โทรมาน่ะอยากได้น่ะ
ครับ ครับ
เขาให้ไป
โทรมาโทรมาเกียรติครับพ่อบัว
แล้ว อ่าโกบาเกทับพ่อบัวพี่น้องปากใต้ที่อยากได้เห็นอยู่
อ่า ครับผมอ่าพี่น้อง
ซุ้มอยู่โรงงานเด้อซุ้มอยู่โรงงานกรุงเทพครับผม
อ่าวางได้พ่อ
โทรมาโทรมา
ครับ
เออประมูลแล้ว
อ่า ครับ
ศูนย์ดอนยานัง
เปิดแล้วเนาะเปิดประมูลแล้ว
ครับผมเปิดแล้วอีดัง <laughs> ที่สอบถามครับผม
กล้วยรังนี่ <laughs> ครับผมอ่า
ศูนย์ดอนยานางครับผมพรเจริญ
ครับ
โทรมาโทรมา สู้ได้หลายปันได
ครับ
ยังชื่อดิ
เอาเอามีของมาฝาก เอฟ ซี เพิ่นมาทักทายเพิ่นว่าเบิ่งคู่มือว่าซั่น
ไหวเบิ่งซุมืออีหลีสบายบ่บ่มันบ่เอาเด้ผมเบิ่งซุมือเด้
เอาเป็นเสื้อ เสื้อคือผมใส่อยู่นี่ล่ะเสื้อยืดเสื้อใส่เกี่ยวหญ้าเกี่ยวอยู่
ให้ผมเบิ่งเจ้าเนาะมันคือตัวทรงงามๆตัวนี้
เอา เอาพอบัวเนาะ
ครับ
ก้อนหมู
ผมบอกคนหมู่
เจิม ครับผม
สบายใจฟาร์มทั้งเอฟทั้ง
อ่าพอได้
เอฟ ซี ทั้งเป็น ผู้ติดตามพอสู้ยาง
<laughs> เครื่องในห้อย
ทั้งไทยน้ำ
ครับผมเอา
เพิ่นเล่าเล่าเอาดีเท่านี้
ของของเจ้า เอาสียังอ่ะ
เอาสีนั้นก็ได้ครับให้สีนั้นคือเก่าบ่บ่เลี้ยวหรอกครับเอาตัวบนนี่แหละ
เอาเลือกเอาเลยเลือกเลยครับ เอาครับผม เอาห
ขอบคุณหลายๆครับ
้อยขวัญ
ครับผม
สีฟ้าเนาะครับผม
ครับผม ป้าเนี่ยแหละ
เอา
ครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมอ่า ผมบ่ได้เฮ็ด
ไว้ติดตามอีหลีแถวเจ้าอ่อน
ครับผม <laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับผมอ่า
ครับครับครับ
ได้เสื้อมาจากมีสปอนเซอร์เพิ่นอ่ามอบให้มาเด้อพี่น้อง บ่แม่นอันงบประมาณผมดอกมีสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีเพิ่นจัดมาให้ก็เลยมาฝากพี่ฝากน้องอ่าในห้อยแน่ เอฟ ซี แน่ครับอ่าพอได้ใส่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับผม บ่ได้ขายเอามาปั่นพี่ปั่นน้องใส่
ว้ยมาให้ในจังตัว
มี มีสปอนเซอร์เพิ่นใจดีเพิ่นจัดมาให้ก็เลยเอามาฝากพี่ฝาก้น้องนี่ล่ะ
มา โอ มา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 
เอามีอยู่สามสี
ครับผม
ให้เจ้าเลือก
โอ้ยกะจังได้กะเอาสีนี่ละไปก่อนนี่พอ
สีฟ้าเนาะครับผม
เออสีฟ้าครับผม
เอาละกา
ขอบคุณชูครับผม
พอบุญชูเนาะ
ครับผม
ถ้าผู้เพิ่นได้งัวไปมือนี่เอาฝากให้เพิ่นแน่นี่จักตัวหนึ่ง
ครับผม ฝากตัวนี้ครับผมสีแดงเนาะโอ้
สีแดงนี่เออ
นี่
สีแดงแดงสดใสนี่
นี่นี่เนี่ยครับผมโอ้เดี๋ยวครับผม
อ่ะฝากให้เพิ่นครับผม
โอ้เดี๋ยวนี่นี่เด้อพี่น้องเด้อได้เลยนี่ได้เลยนี่
ครับ
แถมให้ฮอดเสือครับผม
อ่า
ถ้าได้งัวไปมือนี่ได้
ได้ ได้งัวพร้อมได้เสือพร้อม
เดี๋ยวนี้พอบัวได้อยู่ได้เสือตัวนี้ถ้ามีผู้เทินนี่ได้อีกดิ
ครับอ่าเป็นของพ่อบัว
เออ
โอ้ พ่อบัวเอาให้เพิ่นละถ้าเพิ่นได้งัวอีกเพิ่นสิได้สองตัว
ได้สองตัวได้ครับผม
เออเออเออมาญาติเอาน้ำพ่อบัวเด้อพี่น้อง
ไม่ญาตินะพ่อบัวด้วยพี่น้องเด้อ
ครับผมดีดี เอา เอาเสือไปใส่เกี้ยวหญ้าครับผม อ่ะเสือสบายใจฟาร์มครับผม
นี่อยู่เก้าหก
เอาห้อยนี่ยังบ่ทันได้น้ำมูบ่เอาเดี๋ยวผมเอามาให้อยู่รถแป๊บนึงครับผม
ไปรับไปรับเสียนะเพิ่น
นายห้อยเพิ่นว่าฝนตกบ่ทั่วฟ้าว่าซั่นว่าเอา
แม่นครับ
เอาสีใดเจ้าให้เลือกก่อน
เอาสีเอาสีดำครับผม
สีดำเนาะเอา
ครับ
ครับผม ใส่ไปอันเต้นหน้าห้านให้เด้อคนยังเห็นหลายสบายใจฟาร์ม <laughs> เอาพี่น้องมาซื้องัวมื้อนี้ก็เอามาน้ำกันแล้วให้ มันได้น้ำกันมาแต่ทางใดเนาะครับเนาะมาซื้องัวนี่
บางบงครับบางบงครับ
วังบงเนาะ
ครับ
อ่าใกล้ๆนี่ครับผมได้กันแล้วบ่มื้อนี้
ได้กันแล้วครับ
เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ครับผมอ่ะ
นุ่งให้แล้วเด้อสบาย
ครับผมนี
เออเบิ่ง่เอาโลดนี่
โอ้ยสุดยอดครับ เอาไปเต้นหน้าห้านบางเด้ให้พี่น้องเห็นหลายๆครับนี่
การเลยแล้ว
สบายใจฟาร์ม
บ่คือนะกันกูแท้หัวโหลดคือมึงคือเฮ้ย
สุดยอดครับ
<laughs>
โอ้ยคนรอเสือบ่สมคนแล้วนี่พี่น้องเอ้ยคนคือรอแท้เนาะ
โอ้ย
เป็นบรรยากาศสีสันของตลาดโคกระบือบ้านธาตุครับพี่น้องมาให้กำลังอกกำลังใจกันละครับพี่น้อง เปิดทุกวันพฤหัสเด้อพี่น้องฝากพี่น้องนายฮ้อย
ไปกินกับมันก็บุญอยู่แล้ว
ผู้อยาก ร่วมหุ้นครับ เรียนเชิญได้ครับผม มาเป็นเจ้าของตลาดน้ำกันครับผม เปิดทุกวันพฤหัสครับมาพบมาพ้อกันได้เด้อพี่น้องเด้อ
ตัวตัวตัวของพญานูซื้อให้นั่นบ่
อ๋อสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ